เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู
อุ้ยมีดูการ์ตูนด้วย
เขาฟังเต้น
วันนั้นเป็นอันนั้น
เอ้าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวติดเขาไปด้วยไง อ่ะก็อยู่ตรงนี้แล้วกันเสียงจะได้เข้า
มันจะดังมากเลยอันนี้คือเพลงสมัย ยุครัชกาลที่6เขาฟังกันอย่างนี้นะครับอันนี้คือรำวง
ค่ะ
เป็นรำวง นี่แล้วก็จบตรงนี้หัวเข็ม สมัยนั้นไม่มีซีดีอะไรหรอกครับ เนี่ยอันนี้ เห็นไหม ยังไม่จบเดี๋ยวให้ดู มันมีตัวนี้แหละ มาเปลี่ยนได้
ขอโทษนะคะ
นี่ไง อันนี้ขามันก็จะดีนะ ขาไม่ยอมงอ เห็นไหม มันสะเทือนตรงนี้ในนี้ เสร็จแล้วยังไม่พอดูเนี่ย อันนี้รับรองเลยมีเฮเลย ดูนี่ นี่ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ดูนี่มีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย ให้มันลงล็อกกัน เต้นรำได้ เห็นป่ะแต่ว่ามันไม่ใช่นะ
ข้างล่างเป็นแม่เหล็กใช่ไหมคะ
ใช่และนี่มันเป็นตัวจะทำให้เกิดจังหวะของการเต้นรำกัน
เหมือนเต้นรำจริงๆ
รู้ไหมว่าตัวนี้อายุ60กว่าปีละของเล่นชิ้นนี้ จะเห็นเปล่า ยังตัวนี้เป็นตัวแรกของโลกเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูคือสยามซู ไอ้พวกนี้คือที่ต่อมาสยามซูนั่นคือตุ๊กตาที่เกิดในสมัยรัชกาลที่5
น่ารักจัง
อายุ100 กว่าปีแล้ว
โอ้
เดี๋ยวนะ มันจะฝึกแล้วนี่ไงดูเนี่ย เวลามันเต้นเนี่ยไอ้เนี่ยมันจะไปหมุน แล้วมันก็เป็นจังหวะ อันนี้ก็ตุ๊กตานางรำก็จะใส่หน้าแล้วก็ นะ ภาพเคลื่อนไหวชนิดแรกของโลกก่อนที่จะมีทีวีให้ดู
อ่ะ
นะคนสมัยก่อนเขาจะดูอย่างนี้
พวกการ์ตูนนี่ก็เริ่มมาจากพวกเครื่อง
ใช่ ใช่ถูกต้อง
วิแมวตัวนี้นี่หว่า
วิ
เคยเห็นเหรอ
คุณคุ้น
อ๋อการ์ตูนไอ้เรื่องนั้นไง
ใช่ครับมีแต่ภาพขาวดำใช่
ที่มันผจญภัยด้วยโคตรชอบดูเลย
อ่ะปล่อย ดูในนี้ จะเกิดอะไรขึ้นดูดีๆ
วิแมวเคลื่อนไหว
เห็นอะไรบ้าง
เราดูด้วย
เคลื่อนไหว
แมวเดิน
เราดู
อ่ะ
อ่ะต้องมองตรงนี้
ดูข้างล่างเลย
เห็นไหม เห็นอะไรบ้าง
แมวมันเต้นด้วยอ่ะ
แมวมันเต้นเดี๋ยวนะจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน รู้ไหมคนนี้คือใคร
ชาลีแชปปินนะคะ
อ่ะปล่อย
ตามดูแล้ว
ลองดู
ดู
ดูเนี่ย
ดูด้วยสิ
กลับไปกันได้ปะ
มองไม่เห็นเดิน
เห็นไหมตรงกระจก
อืม
ดูดีๆมองอะไรไม่เห็นใช่ไหมให้ดูตรงนี้นะก้มลงดูตรงนี้นะ
ดูตรงกระจกนะ เห็นยัง
เอ้ยอาหารกำลังทำเนี้ย
เออ
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
ตีกลอง มีตีกลองด้วย
ไปประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้เห็น
แล้วก็
นั้นต่ำไป
เออเป็นการ์ตูนเลยอ่ะ
มีคนหนึ่งกลับมาด้วย
ไหนไม่ใช่มีคนเดินกับคนชุดเขียวๆอ่ะ
เออใช่ตรงกลางอ่ะเห็นไหม
อ่า
เออนะ พี่ก็ไม่ได้สังเกตเลย
แล้วก็มีนาฬิกาตอกแตกตอกแตกอยู่
ใช่มีนาฬิกา
มี
ข้างบน
ต๊อกแต๊
ด้วยเหรอ
ด้วยมีอ่ะ
กอยู่มีค่ะ
อยู่ด้านหลัง
เออจริง
ขอชื่อใหม่อีกที
อ่า
มีควัน
เฮ้ย มีควัน
นะ
ด้วย
ด้วยอ่ะ
มีไม่
อันนี้เป็นแอนิเมชันบนกระจก
แหวก
นะครับเวลาที่เราเล่นจานเสียงแล้วเนี่ยเราก็สามารถดูกระจกที่มันอยู่
ไม่มีอะไรแกว่งๆอยู่
เออมีอะไรแกว่งอยู่อ่ะ
ตรงกลางเนี่ย
เออมีอะไรแกว่งอยู่ด้วย
มีอะไรแกว่งอยู่
ไอ้นั่นไงหมวกอ่ะหมวกอ่ะไอ้นั่นอ่ะมันจะมีผู้มันอ่ะ
อ๋อ เหมือนกับเป็นหอกแหลมๆใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหมเหมือนกับไอ้อัศวินไง
อ่า
มองจะกด
ชอบจัง
อ๋อมันมีไอ้ที่คน
มี คนอยู่ด้วยนี่ ข้างบนอ่ะ
ไหนคนไหนไม่เห็นมีเลย
ที่ตรงนี้นี่ไงตอนที่ฟันขึ้นอ่ะจะมีคนแบบทำอะไรสักอย่างนะ
เออใช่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 ตรงที่ใกล้ๆสีดำๆใช่ไหมตรงควันอ่ะ
ไม่มันคือไอ้นั่นไอ้ที่กระโดดมันฝาไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
มันมีคนหันหน้ามา มันเป็นคนเหรอ
ไม่มีคน
มีไอ้ที่มันหันหน้ามาอย่างนี้
ไอ้นั่นมันไม่ใช่คน
เออไม่ใช่คนเว้ย
เป็นเสาไม่ใช่เหรอ
แต่ข้างหลังเป็นกำแพงไม้ใช่ไหม
นกไม่ใช่เหรอ
มีปากด้วย
ข้างหลังมันเป็นเหมือนอะไรไม่รู้ค่ะเว้ยพ่นควันนะคะ
มันเป็นคน
เหมือนมัน
มีหน้าด้วยอ่ะ
เป็นหมูหรือเปล่า
ไง
มันมีหน้า
ไปแล้วคนก็
มันมีหน้า
เป็นวงกลมอ่ะ
เข้าใจปะ
ไหนคน
ไม่มีคน
ไม่มันเป็น
มันเป็นหน้า
เป็นแท่งเป็นหน้าคน
มันเป็นแท่งแล้วมีหน้าคน แล้วก็มีหมวกแบบวุ้ยวุ้ยวุ้ยว่ะ
ไม่มองข้างหลังไม่มีข้างหลังเลยหลัง
ไม่มี
ตรงสีขาวอ่ะ
ตรงสี
ไม่เห็นมีเลย
ไม่มี
เอ๊ะเสียงอะไรกัน
เอามันไม่มีจริงๆอ่ะ
โอ้โหไม่มีดูยังไงมีอ่ะ
ม่านไหม
มันไม่มีอ่ะ
ไหนม่าน
มันมีแต่หน้าคนเฉยๆมันมีแค่หน้ามันแค่ลูก
ใช่ ไอ้คนนั้นน่ะมันพยายามแหวกม่านหรืออะไรสักอย่างนึงเห็นไหมม่านมันจะแตกออกอ่ะ
แกเห็นตรงควันไหม
ไอ้ม่านสีเขียวมันจะแตกออกอ่ะ
ที่มันแขวกออกอ่ะแล้วมีคนอยู่ตรงกลางที่แขวกม่านอ่ะ
มันเหมือนมันพยายามจะวิ่งมันจะเข้ามาเล่นไอ้เนี่ยสักอย่างอ่ะพยายามจะปีนแล้วแหวกออกอ่ะ
โอ้ตา
ไม่เห็นอ่ะ
เห็นไหมสีเหลืองๆอ่ะอย่าไปอยู่ตรงนี้ไปดูตรงนู้น
อ๋อเห็น
อย่าดูตรงม้า
ที่มันตีอย่างนี้ป่ะ
เออใช่